อิหยังเพิ่งซื้อแม่งคือเบิดเร็วแต่เนี่ย
เบิ่งมันน่ะ
โอ้
เนี่ยเห็นว่าถ้าเขาแค่หักออกไปนี่ก็เรียบร้อย รถตู้รอดไป ต้ม พูด
หัวขวมมันอ่ะ
ควมดิ
ดีแล้วแกบ่เป็นยังไง
เราไม่เห็นทะเบียนคันนี้เหรอพี่
เดี๋ยวผมสิ เพื่อมันแล่นหย่อนมา
ขับรถอีกสองคัน อยู่หน้าร้านก็เรา
จอดเมืองเขาผมก็จอดเลย
ลงมาอยู่
ใช่เสือที่ไหนไม่เห็นนะ
เนี่ยไม่เห็น มันอยู่ไกลเติบอยู่เนี่ย จากซุ้มประตู
ไม่มีรถมา
แต่คันขาวที่มาจอดรถอบต น่ามาเทียบข้าง
อันนี้โมแมนครับ
เออ
ปิดได้พี่หรือว่ามันไหลนี่แหละ
ใช่จอดลงซื้อข้าว รับความเสียหายนี่ครับจริงๆรถผมจอดอยู่ตรงนู้นนะ แต่ว่ามันโดนพ่วงเนี่ย ฟาดใส่มันก็เลยกระเด็นเข้ามาผมนั่งอยู่ตรงนี้ นั่งอยู่ตรงนี้เลยก็ยืนเห็นน่ะมันรอมันมาแล้วก็เลยรีบวิ่งเข้าไป ก็เสียหายเยอะครับ ทั้งหลังครับ
มีองค์นั่น
ใครเป็นตัวแทนร้าน เอาบัตรประชาชน
ทางหน่อย
หันไปมองเหมือนจะมี รถเหมือนรถบรรทุกสักคันหนึ่งเหมือนเขาจะกลับรถอันนี้เราไม่แน่ใจนะคะว่ากลับรถหรือเปล่าพอเขาจะ หัวคือเขามาจะครึ่งหนึ่งแล้วครึ่งเลนแล้วอะค่ะ แล้วคันเนี้ยคันของรถบรรทุกดับเบิลเอ เหมือนมาเร็วมากแล้วก็หักหลบมาเลนสวน แล้วทีนี้เราก็มาเห็นว่าท้ายมันเหวี่ยงแล้ว แล้วก็สไลด์เข้ามาตรงนี้อะค่ะ
จังหวะนั้นมีลูกค้าในร้านไหม
มีแค่สองโต๊ะค่ะ แต่คือพี่เขายังไม่ได้กินเลยเขาวิ่งหนีมาก่อนเขาพอเขารู้ ใช่ค่ะเท่านี้ค่ะที่หนูรู้ ค่ะ
ตอนจังหวะที่เกิดเหตุนี้เรามาทำอะไรครับ
เราจะมาทานก๋วยเตี๋ยวครับ
แล้วหลังจากนั้นเป็นไงบ้างครับ
หลังจากนั้นก็ได้ยินแต่เสียงแตร รถบีบมา แล้วก็เป็นอย่างที่เห็น <laughs> ภาพเรามองไม่
คือเราลงจากรถแล้วใช่ไหม
ลงจากรถแล้วครับ
คิดว่าถ้าเรายังไม่ลงจากรถจะเป็นยังไงบ้างครับ
ก็น่าจะเสียชีวิตอะครับ
เพราะว่ามาแรงใช่ไหม
ครับ
จังหวะที่ว่าอยู่รถมันเสียหลักมานี่เราอยู่ในหน้าร้านแล้ว
เดินไปหน้าร้านแล้วครับ
จากนั้นทำไงต่อวิ่ง
วิ่งเข้าร้านเลย
ขับรถมาจอดทานข้าวร้านนี้ประจำ ก็จอดรถเสร็จแล้วก็ลงมาสั่งอาหาร ระหว่างสั่งอาหารรอก็จะมีเกาเหลามาเสิร์ฟแล้วก็ได้ยินเสียงแตรยาวๆฝั่งนู้นนะครับ หันไปก็จะเห็นรถสิบล้อออกมาจากฝั่งนู้นแล้วคันนี้ก็คือวิ่งมาด้วยความเร็ว บีบแตรยาวเลย หักหลบ แล้วก็พลิกคว่ำผมก็เลยต้องวิ่งหนีเข้ามาในร้าน ครับ
จังหวะนั้นนี่ได้ทานข้าวยังไม่ได้ทาน
ยังเลยครับ
เพิ่งสั่ง
ต้องทำใช่ใช่สั่งข้าวเพิ่งจะมีเกาเหลามาวางแต่ว่ายังไม่ทานแต่ลุกขึ้นเห็นเนี่ยสิบล้อกำลังแบบ พ่วงเนี่ยสไลด์เข้ามาละก็เลยต้องวิ่งจากตรงนู้นเข้ามาในร้าน ครับ
ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไหมครับ
ตกใจครับเพราะรถเสียหายเยอะมาก ครับ
เราได้รับบาดเจ็บอะไรไหม
แล้ว
ไม่ไม่ครับครับเขาวิ่งวิ่งหนีทัน
ส่วนของพี่เองมีอะไรได้รับความเสียหายมั้ง
รถครับรถที่จอดอยู่เลยครับเสียหายเยอะ ครับ